หน้าพระเจดีย์ก็มี หนุมานนะครับสองตนด้วยกันโอ้โหน่าเกรงขามมากเลย สงสัยมีสี่ด้านเลยมั้ง
ครับ
อ่า ผมว่าเนี่ยนะครับ นี่ก็คือ กุฏิที่พระเดชพระคุณหลวงปู่เผือกนะครับ พระครูกรุณาวิหารีนะครับท่านได้ จำพรรษาอยู่นะครับ นี่ก็คือในภาพในปัจจุบันนี้แล้ว พอมาถึงปุ๊บนะครับพี่วิทูลบอกด้านในนี้มีหลวงพ่อทันใจนะครับพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์องค์ไหนครับพี่นี่ใช่ไหม อ๋อ ส่วนใหญ่เขามาขออะไรครับพี่
ก็ขอให้ได้
มาอธิษฐานอะไรเอ่ย
อธิษฐานทั่วทั่วไปทั่วไป ขออะไรก็ได้
แล้วก็ขอแล้วก็เห็นเขามาแก้บนแสดงว่าเขาสำเร็จว่างั้นเถอะ
ครับผม
นะ นี่ก็คือหลวงพ่อ ศักดิ์สิทธิ์องค์หนึ่งเอ๊ะสร้างประมาณเมื่อไหร่พี่
สร้างปีนี้ครับ
ฮะ
สร้างปีนี้
สร้างปีนี้เองอ๋อ
ครับ
ดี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 นะครับ หลวงพ่อทันใจครับ ฝากไว้ไปพี่วิทูลไปไหนต่อ
ขอกลับครับให้พี่น้องประชาชนให้มาทำบุญกราบไหว้หลวงปู่ ที่วัดกิ่งแก้ว ครับผม มาทำบุญที่วัดกิ่งแก้วครับมาเป็นครอบครัว แล้วก็ มาทำบุญ ที่วัดกิ่งแก้วให้เยอะๆครับ ก็ ก็ให้มีแต่สิ่งดีๆกลับไป มาทำบุญให้กับหลวงพ่อเผือกวัดกิ่งแก้ว แล้วหลวงพ่อชินราชนะครับผม วัดแก้วก็อยู่ที่ราชาเทวะครับนะตำบลราชาเทวะอำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการเรานี่นะครับผม
นี่ พี่วิทูลสาธิตการ ดื่มน้ำมนต์อยู่นะเอานี่ตักให้ผมไหมพี่
ครับพี่
ขอบคุณครับแจ๋วเลยเดี๋ยวขออนุญาตนี่ครับกับบรรยากาศดีๆนะครับมาทำบุญไหว้พระ ที่วัดกิ่งแก้วนะครับทางนี้เขาเรียกเขตอะไรนี่บางนาหรืออะไร
ราชาเทวะ
ราชาเทวะ แถวนี้เขาเรียกว่า ตำบล ราชาเทวะนะครับบางพลีใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อครับใกล้ๆสุวรรณภูมินะครับวันนี้รายการ